ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองเสมอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็เป็น มื้อวันที่ ยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ นี่ครับ ไอ้แม่ลูกมาใหม่งามๆครับ ลูกสาวพริกแดงครับ แดงเข้มเลยครับ เนื้อหนังดีหกเดือนเจ็ดเดือนครับได้เครื่องดำเครื่องบด นะเอาไปเจ็บครับ ลูกสาวงามครับ อยาก สีแสงนี่บ่ได้ปานใดก็ครึ้มครึ้ม เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่ะสิตกมาอีกฝน ครับเบิ่ง งามครับ โอ้ครับ เที่ยงเที่ยงเที่ยงครับ ครับ หกเดือนเจ็ดเดือนครับ คอขาดำเครื่องดำหูดำ งามหนังดี เรื่องดีครับ เบิ่งครับ ครับ เบิ่งแม่ครับแม่ออกสีข้าวเปียกครับ แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบครับ ครับ ลูกก็ได้ละร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าละลูก ครับ แม่ได้เครื่องอมนะครับ ประกันขาทกขาถอน เครื่องเดือนครับ ครับรับประกันครับ ครับ รับประกันภายนอกเขานี่แหละครับ ที่เขามองเห็นนะครับ เรื่องภายในมันบ่เห็นหรอกครับ รับประกัน ที่เขาเห็นเห็นกันนี่แหละครับ ครับรับประกันตากลงัวลูกแรกครับ หาเรื่องนะเอาไปเจ็บครับ ครับ ลูกแรก เต้านมดี ครับ ครับงาม นมดีนมซีบ่มีติ่งครับ นี่ ครับ เบิ่ง ครับ นี่หาง รอกกหางมันนี่ก็อยากงอๆหน่อยแล้วครับ มันก็บ่แม่นหางขาดหรอกหางมันงอ ใบดูจับดูหาง เวลาขึ้นรถก็มันก็ต้องจับหางอะครับ ก็เลยเป็นงอๆกับบ่เป็นหยังกับบ่เสียหายดอก บ่แม่นหางขาดครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ แม่ได้เครื่องอมเครื่องแดงครับ เปิดราคาไว้ สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ครับเป็นตะเลี่ยงครับมันเป็นงัวลูกแรกมันสดเบิ่งลูกหรอครับ ถ้าลูกเนี่ยก็ได้ควบคุมแล้วนี่ นี่ คุ้มแล้วลูกถ้าลูกก็สองหมื่นเลย มันแยก ได้สีดีหนังดีเครื่องดี งาม เลี้ยงดีสำแหน่งัวหน่อยคนตัวนี้ น่าเลี้ยงน่าเจ็บครับ โอ้ยไว้เลยครับ ผู้ใดมีเงินหลายๆมีหยาก็เอาไปเจ็บไปเลี้ยงครับ ปีหน้ามันก็เป็นสาวแล้วครับ ครับ ไทยเบิ่งให้เบิ่งคักๆครับ เก็บรายละเอียดครับ ครับ นี่หยังก็ ถามครับโทรถามเบิ่งได้ครับ สงสัยหม่องใดครับ ครับ ถามครับ จะได้บอกครับ นั่นแหละ มันจังบ่นั่นครับ ของ่ายๆครับให้มัน จบครับ ง่ายๆพร้อมจบรถ จำราคาที่หนึ่งครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ ครับ ส่งให้ฟรีครับ ตัวอีสานเฮานี่แหละครับ ครับ แดดกำลังมาป่ะแดดออกแน่แล้วครับ เมื่อไงมันขึ้นแดดมาแล้ว อ่ะ วนไหนเบิ่ง รอบๆครับ จ้านะครับ แม่ก็มันก็ธรรมดาลูกกินนมอยู่ มันบ่มีหญ้า เมื่อขังคอก ครับเบิ่งลูกสาวที่หนึ่งครับ อ่าผมว่ามันสุดยอดแล้วลูกสาว งามครับ เสียงดีหูดี เจ็บครับ ปล่อยเลยดิบ่ได้ผูกเสียก หูดีโพด ทั้งตัวยังได้ผูกเสียกอยู่ ครับผม เบิ่งครับครับ งาม เอาละที่ครับผม ครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ